ค่ะ ต้องขอนำท่านเข้าสู่ตำบลคลองน้ำเค็มเนาะ
ค่ะ
ตำบลคลองน้ำเค็มอยู่ในอำเภอแหลมสิงห์นะคะ ค่ะ
ค่ะ
เรามีประชากรไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะถูกยุบไปขึ้นอยู่กับเทศบาลตำบลพิ้ว
อืม อืม ค่ะ
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ทำการเกษตรน้อย
อืม
ค่ะ อาชีพส่วนใหญ่ของพวกเราก็จะทำสวนกัน
อ๋อ
ทีนี้พื้นที่น้อยเราก็ออกไปทำมาหากินนอกพื้นที่ก็ย้ายถิ่นฐานไปเนาะ
อืมค่ะ
ย้ายถิ่นฐานอย่าง อ่า ไปอยู่อำเภอเมืองบ้าง คิชกูฏบ้างจังหวัดตราดบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปทำสวนกันค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เอ่อ ตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อะค่ะ ปีนั้นจันทบุรีเนี่ย
อ๋อ
เอ่อ มังคุดถูกมาก ผลผลไม้มันก็ไม่ได้
อืม
work เหมือนสมัยนี้เนาะ
ค่ะ
ทุเรียนแพงเต็มที่ก็โล สิบสอง
<chuckles>
บาท ยี่สิบสี่บาทเนาะ
อืม โอ้โฮปีสี่สิบสี่
แล้วก็ที่เราเห็นเห็นเนี่ย สี่สิบสี่อะค่ะ
อืมค่ะ
ปีสี่สี่ แล้วก็มังคุดก็โลห้าบาท
อืม ค่ะ
แล้วพอมันขาดแรงงานเก็บเนาะ มันก็หล่น
อืม
ร่วงหล่นจำนวนมากเลย โคนมันเนี่ยมีแต่มังคุด มันดก
อืม
ก็เลยลองคิดว่าถ้าเรามาแปรรูป เราก็คิดกันในครอบครัวเนาะ
ค่ะ อ๋อ
เราลอง เราลองเอามากวนกันไหม
ค่ะ อืม
เออ เอาทุเรียนปกติเรากวนทุเรียนอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ อา
เออ เอาทุเรียนหล่นมากวน
อา ก็เลยลองลองดูมังคุด
ส่วนใหญ่ก็จะกวนกินกันเอง
อา
อืม
ค่ะ
แล้วก็เลยว่า เอาลองกวนมังคุด
อืม
กวนตามสูตรเรานี่แหละ เราอยากหวานเราก็ใส่หวาน
ค่ะ
เราอยากเปรี้ยวเราก็ใส่เปรี้ยวอะไรเงี้ย
<chuckles>
ตามสไตล์เราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าปู่ย่าตายายก็สอนให้เรากวนเราทอดอะเนาะ การถนอมอาหาร
อ๋อ
กวนทอดดองเนี่ย
ค่ะ
คือบรรพบุรุษเราทำอยู่แล้ว
ค่ะอืม
อันนี้แต่เขาไม่เคยกวนมังคุด
เออ นั่นน่ะสิคะ
<laughs> กวนแต่ทุเรียน
อืม
นี่ก็เลยมากวนมังคุดกัน
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เอ่อ พอดีทุกปีอ่ะจันทบุรีเขาจะมีประกวดผลไม้ใช่ไหมงานผลไม้
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็จะเอาผลไม้สดไปประกวด แล้วก็เอาไปรูปไปประกวด
ค่ะ
แล้วปีสี่สี่เนี่ย
อืม
เราก็เลยส่งประกวดในนามกลุ่มสตรี
อืม
ตำบลคลองน้ำเค็ม
ค่ะ ตอนนั้นเป็นกลุ่มสตรีอา
ส่งมังคุดกวน ค่ะ แล้วก็ได้รางวัลมาสองพัน
อืม อ๋อ
มันก็ฮึกเหิม
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ฮึกเหิมคือ
อืมอือฮึ
ส่วนหนึ่งเราแก้ปัญหา
ค่ะ
เออ เราแก้ปัญหา เฮ้ย เราทำได้ เอามังคุด
อืม
เอ่อ ที่หล่นๆ มังคุดที่ตกไซส์ มังคุดไม่เหมาะกับการบริโภคสด หรือว่ามังคุดที่มันราคาต่ำผิวไม่สวยเนี่ย เพราะว่า
อืม
ส่งออกก็ต้องผิวมันหูเขียวใช่ไหม
ค่ะ อา
เออ ทำไมมันได้สเปคเขาเนี่ยราคามันจะโดดลงมาเลย
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาตรงเนี้ยมาแปรรูป เนื้อแก้วยางไหลเนี่ยมาแปรรูปเพิ่มมูลค่า
อืม อืม
แล้วก็จากมังคุดกวน
ค่ะ
มันมีคนครองตลาดอยู่แล้วเนาะ
อืม ค่ะ
นี่เราก็ตีตลาดยาก เราก็มานั่งคิดว่าจากมังคุดกวนเนี่ย
เออ
มันต้องต่อเป็นอะไรอีก
อืม
วิธีการทำงานของพวกเราอะเนาะ
ค่ะ
เราจะเป็นทำกันในครัวเรือน ทำกันในหมู่พี่น้องก่อน
อ๋อ อา เป็นเครือญาติก่อน ว่าอย่างงั้นเถอะค่ะ
ใช่ เป็นเครือญาติก่อน เพราะว่า
ค่ะ
อ่าถ้าไม่ใช่ญาติเนี่ย
อืม
ใครก็จะมาเฮกับเราอ่ะ
ใช่ <chuckles> ใครจะมาร่วมมือ
ใช่ป่ะ
อะไรอย่างงี้นะคะค่ะ
ใช่ เฮเอามึงเอาว่าไงเออว่าไง
ใครจะมาเสี่ยงอืม อืม
แกว่าไงฉันเอาด้วย
อา
อย่างเงี้ยเออก็ทำในหมู่เครือญาติก่อน
ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็พอรายตอนเย็นก็รวมกันรวมตัวกัน
อืม ค่ะ
เออมากวนมังคุดมั่งมาทอดทุเรียนมั่งสวนใครมีอะไรก็เอามาแปรรูป
อืม อืม
จากในสวนตัวเองกันแหละเอามาเริ่มจากในสวนตัวเองก็รอบๆบานก่อน
ค่ะ อา อันนี้ก็พอ
อ่า
พอทำมาแล้วแบบ เป็นส่งในนามกลุ่มสตรีแล้ว แล้วก็ทำในเครือญาติ
ค่ะ
แล้วขยายมาสู่ชุมชนได้ยังไงอะคะ?
เออ แล้วพอเราก็ทำมาเรื่อยๆเนาะจาก
อืม
จากปีสี่สี่มันก็ขายได้สองเดือนก็หมดแล้วพอปีสี่ห้าเฮ้ยของมันขายได้เราเริ่มทำเพิ่มอีกไหม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อืม
เออปีสี่หกเอ้ยทำเพิ่มอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเผื่อมันเป็นรายได้ละตอนนี้เริ่มเริ่มคิดรายได้มาก่อนคิดแค่ขอเพิ่มอีกเดือนละหนึ่งพัน
อืมค่ะ อืม ขอให้ขายระบาย อืม
เพื่อให้ลูกเอาไปกินโรงเรียน
อืม ค่ะ
ค่าขนมไปกินโรงเรียนแค่นี้เอง
อืม
เออไม่ได้หวังอะไรมากเลยนะ
อืม ค่ะ
หวังว่าเอาของมาแปรรูป
ใช่ ดีกว่าเหลือทิ้ง
แล้วก็
ว่าอย่างงั้นเถอะ
เออใช่แล้วก็เพิ่มมูลค่าแล้วก็มีตังค์ให้ลูกไปกินโรงเรียนแค่นี้แหละ
อืม ค่ะ